จิตวิทยาเชิงลึก สู่ความเข้าใจเบื้องลึกของมนุษย์ ในยุคสมัยที่การเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์มีความสำคัญอย่างยิ่ง จิตวิทยาเชิงลึก ศาสตร์แห่งการล่วงรู้สู่ความคิด อารมณ์ และแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำ จึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ช่วยให้เรา ทั้งตัวเราเองและ ผู้อื่นนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และชีวิตที่สมดุล จิตวิทยาเชิงลึกคืออะไร จิตวิทยาเชิงลึก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อจิตวิทยา คือจิตวิทยาที่เรานั้นดูจากพฤติกรรมของมนุษย์ ว่าเขาทำพฤติกรรมอย่างไรบ้าง ซึ่งสามารถคาดการณ์ได้ว่าเขากำลังทำหรือคิดอะไร จิตวิทยาวิเคราะห์ มุ่งเน้นไปที่การศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ จิตวิทยาใต้สำนึก ส่วนหนึ่งของจิตใจ ที่เรารับรู้ไม่ได้ เก็บซ่อนความทรงจำ ความคิด และอารมณ์ ที่เราปฏิเสธหรือถูกกดขี่ไว้ ศาสตร์นี้เชื่อกันว่าประสบการณ์ในวัยเด็ก ปมในอดีต และแรงจูงใจแฝง ล้วนส่งผลต่อพฤติกรรม ความคิด และอารมณ์ของเราทั้งสิ้น กลไกสำคัญของจิตวิทยาเชิงลึก จิตสำนึก ส่วนของจิตใจที่เรารู้ตัว สามารถรับรู้ความคิดและควบคุมพฤติกรรมของเราได้ จิตใต้สำนึก ส่วนของจิตใจที่เราไม่ล่วงรู้ความจริง เก็บซ่อนความทรงจำ ความคิด และอารมณ์ที่เราปฏิเสธหรือถูกกดขี่ กลไกป้องกัน กลไกป้องกันทางจิตที่ช่วยให้เรารับมือกับความเครียด ความวิตกกังวล หรือความเจ็บปวดทางจิตใจ เช่น การปฏิเสธ การฉายภาพ การกดขี่ ประโยชน์ของจิตวิทยา เข้าใจตัวเอง จิตวิทยาช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจแรงจูงใจ ความคิด และอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้การกระทำ นำไปสู่การตัดสินใจที่ชาญฉลาด และพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เข้าใจผู้อื่น จิตวิทยาเชิงลึกช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่น ความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมของผู้อื่น ส่งเสริมการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การขายและการตลาด จิตวิทยาเชิงลึกถูกใช้เพื่อความต้องการและจูงใจของผู้บริโภค เพื่อนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ตรงใจ และจูงใจให้ซื้อ การบำบัดจิตวิทยาเชิงลึกถูกนำไปใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิต โดยนักบำบัดจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าใจความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมของตัวเอง ที่อาจเกิดจากปมในอดีตหรือประสบการณ์ที่เลวร้าย บทสรุป จิตวิทยาเชิงลึกเป็นศาสตร์ที่ทรงพลัง ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และใช้ชีวิตได้อย่างชาญฉลาดยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม การศึกษาจิตวิทยาเชิงลึกด้วยตัวเองอาจไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาหรือจิตเภท หากต้องการศึกษาอย่างจริงจัง